เอาล่ะสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ครับผมนะเราจะมา spoil กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะว่าอัปเดตหน้าของ map Fisch เนี่ยนะครับผมนะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะครับผมนะบอกเลยว่าตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนครับน้องๆคนไหนนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆแบบนี้นะครับผมนะเกี่ยวกับการ spoil นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะพี่นะครับผมนะจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านโดยการที่เอาข่าวนะครับผมนะฮะมา spoil ให้น้องๆนั้นได้รับชมรับฟังกันก่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะเตรียมตัวก่อนรู้ก่อนนะครับผมนะเก่งก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับแนะนำ Bajodshop เลยไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเติมโรบัคหรือ gift item game pass ผลปีศาจถาวรมีครบจบที่นี่เลยหากน้องๆสนใจติดต่อลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยโอเคไม่รอช้าเราไปติดตามรับชมกันเลยละกันนะครับไปเริ่มจากรูปภาพแรกก่อนเลยนะครับผมนะอาจจะพูดไม่ชัดพอดีแบบว่าเป็นร้อนในนิดนึงนะครับผมนะสิ่งที่เราเห็นก็คือเหมือนจะเป็นทะเลทรายกึ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นต้นตะบองเพชรนะคุณผู้ชมฮะซึ่งต้นตะบองเพชรเนี่ยในปกติแล้วมันจะขึ้นที่ตามทะเลทรายแต่ว่ามันก็ประมาณว่าดิบร้อนชื้นนิดนึงเพราะว่ามันมีต้นมะพร้าวด้วยคุณผู้ชมแล้วก็มีต้นไม้ทั่วไปนะครับผมนะก็รู้สึกว่าข้างบนนี้ต้องมีอะไรเพราะว่ามันมีบันไดไต่ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนะน้องๆตรงนี้ครับที่เราสังเกตเลยนะครับผมนะน่าจะเป็นจุดห้อยโหนนะฮะอ่าปกติแล้วคือถ้าเราจะขึ้นไปก่อนนี้เนี่ยอาจจะขึ้นยากเพราะว่าดูแล้วเดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้เราขึ้นเลยนะครับอาจจะต้องหอยโหน <laughs> พูดไม่ชัดเลยอาจจะต้องห้อยโหนนะครับผมนะจากจุดนี้ไปจุดนี้แล้วก็ไปจุดนี้นั่นเองนะครับผมนะเพื่อขึ้นไปข้างบนดูซิว่ามีอะไรเนี่ยครับผมนะอะไรประมาณนี้ครับนี่คือรูปภาพตัวอย่างอัปเดตนะครับผมนะเขาบอกว่ามีข้อความด้วยจริงๆมีข้อความด้วยนะครับผมนะเขาบอกว่าหลังจากทำการปล่อยรูปภาพนี้ออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมนะไม่นานนะครับผมน่าจะประมาณไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยน่าจะอัปเดตอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับอยากจะถามคุณผู้ชมว่าฟาร์มกันทันหรือเปล่านะครับผมแล้วเออนะฮะคือบางคนต้องเข้าใจก่อนนะครับผมแต่บางคนเขาเล่นผ่านโทรศัพท์มือถือเขาไม่สามารถ on เล่นแบบประมาณวันครึ่งวันได้เพราะว่าเขาต้องเรียนหนังสือด้วยนะครับผมนะน้องแต่ถ้าเราเนี่ยครับผมนะเป็นวัยกลางคนหรือวัยทำงานเนี่ยก็อาจจะมีเวลาเล่นนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะยังยังไม่หมดนะครับผมนะยังมีอีกเรื่องราวของ spoil เราไปรับชมกันต่อเลยถัดมาเนี่ยนะครับผมนะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับผมนะระยะความยาวประมาณเจ็ดวิด้วยกันนะครับผมนะเราก็รู้สึกว่ามองโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของประตูอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูเลยครับซึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีเส้นบางๆนะครับผมนะไหลเข้ากรประตูได้นั่นเองนะครับหลังจากที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วเนี่ยพี่นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้นะครับเหมือนจะเห็นกุญแจนี้ที่ไหนสักที่หนึ่งอ่าใช่คุณผู้ชมลองนึกภาพย้อนกลับไปนะครับผมนะเจ้าเจ้าตีศูนย์ตัวนี้นะครับผมนะซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นสีแดงมีสามเงาสามหอกนี้ใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันนะครับผมนะมีการปรับ rework เข้ามาเป็นรูปลักษณ์แบบเหมือนกุญแจนะครับเป็นหัวใจเป็นเอ อตอนแรกกูนึกว่าเป็นธงที่ไหนได้มันเป็นเหมือนกุญแจเว้ยเออใครมีเบ็ดนี้สามารถเข้าออกประตูนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าดูโซนแล้วมันก็เอ้ยมันก็สีแดงเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ปะเออคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะฮะแต่พี่ก็ไม่กล้าฟันธงหรอกว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับผมแล้วก็เป็นการสันนิษฐานของพี่เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะฮะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงหรือรู้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมนะความยาวประมาณสิบวิด้วยกันนะครับผมนะก็เกี่ยวกับทางด้านของสปอยอัปเดตหรือ sneak peek ต่อไปที่จะมาถึงนี้นั่นเองเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูเลยครับอาจจะดูมืดๆนิดนึงนะฮะก็จะมีเห็ดสีแดงตรงนี้ครับแล้วก็มีเห็ดสีม่วงตรงนี้ครับมีน้ำตกด้วยฮะมีรูปปั้นอันอันโอ้โหอันใหญ่เลยเหรอโอ้โห โคตรน่าจัวเลยครับน้องๆเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะยังให้ข่าวสารข้อมูลกับคุณผู้ชมนั้นไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เพราะว่าข้อมูลที่พี่ไปหามามันก็มีประมาณนี้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกอะไรกับพี่ด้วยนะครับผมนะฮะและก่อนจากกันไปนะครับผมนะเขามีอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนะเป็น Megalodon Event นั่นเองนะครับผมนะก็เหมือนคล้ายๆกับเนสซีแหละนะครับผมนะซึ่งเนสซีมันเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนแต่ว่าอันนี้เป็นอีเวนต์เมกาโลดอนนะครับผมนะโดยการที่จะให้เรานะครับผมนะฮะไปตก Megalodon Event นั่นเองนะครับผมนะก็อาจจะเป็นปลาที่ rare และหายากคาดว่าน่าจะตัวใหญ่น่าดูเตรียมเบ็ดเตรียมใจไว้เลยนะครับผมนะระยะเวลาเนี่ยนะครับผมนะเขาบอกว่าจะเป็นวันเสาร์พฤศจิกายนนี้นะครับผมนะเวลาก็สองทุ่มนะครับจนถึงวันอาทิตย์โอ้โหสองวันเองเหรอเสาร์กับอาทิตย์เองเหรอนะครับผมนะที่จะถึงนี้นั่นเองวันที่ยี่สิบสามนะครับผมนะกับวันที่ยี่สิบสี่เตรียมตัวรอเลยนะครับผมนะเนี่ยประมาณอีกสักอ่าสองอาทิตย์ไปนะครับผมนะเพราะว่าวันนี้ประมาณวันที่เท่าไหร่นะสิบห้าใช่ไหมวันลอยกระทงด้วยเออโอเคหากใครสนใจนะครับผมนะก็ติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะมาประกาศข่าวอีกทีว่ามันมาตอนไหนอะไรยังไงนะครับผมนะฮะอ๋อนี่เลยนะครับผมนะเขาบอกว่ามี New Island ด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะเอาล่ะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะใครมองว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะไว้เจอกันใหม่ครับผมนะในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.